สวัสดีค่ะ Luck Cha Channel วันนี้ขอเสนอเมนู กุ้งทอดกระเทียมพริกไทย เมนูง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ ไปรับชมวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นำกุ้งมาล้างซาวด้วยน้ำสะอาดก่อนหนึ่งรอบ กุ้งที่เราใช้ในวันนี้จะเป็นกุ้งขนาดใหญ่เลยค่ะ ต่อมาเราจะดับกลิ่นคาวของกุ้ง โดยโรยแป้งมัน จากนั้นคลุกเคล้าให้ทั่วตัวกุ้งเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นำกุ้งที่ได้ไปล้างซาวออกด้วยน้ำสะอาดประมาณสามรอบ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เมนูที่เราทำในวันนี้จะไม่ใช้ในส่วนของหัวกุ้ง ให้ทำการบิดหรือตัดออกได้เลยนะคะ วิธีการผ่าหลังและแกะเปลือกกุ้งอย่างง่าย เราจะใช้กรรไกรตัดลงไปจนถึงส่วนเนื้อของหลังกุ้งแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็ทำการแกะเปลือกกุ้ง ขั้นตอนนี้ก็จะทำได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นเส้นสีดำที่หลังกุ้ง ให้ทำการดึงออก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบทุกตัวเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการสับกระเทียม นำกระเทียมมาฝานเป็นชิ้นบางๆ จากนั้นนำมาสับโดยสับแบบหยาบนะคะ ส่วนผสมสุดท้ายที่เราจะต้องเตรียมก็คือพริกไทยดำ โดยนำมาโขลกพอให้เม็ดพริกไทยแตกค่ะ สำหรับขั้นตอนการลงมือทำนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะ จากนั้นนำกระเทียมที่เราสับเตรียมไว้ลงไปผัดได้เลยค่ะ ผัดไปจนกว่ากระเทียมจะส่งกลิ่นหอม แล้วค่อยใส่กุ้งลงไปผัดต่อนะคะ หลังจากใส่กุ้งลงไปแล้ว ให้ทำการผัดกุ้ง จนกว่ากุ้งจะสุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยทำการปรุงรสชาติค่ะ ในการปรุงรสชาติ เราจะใช้วิธีการกะปริมาณ โดยใส่ซีอิ๊วขาวลงไปก่อน ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ จากนั้นเพิ่มความหวานโดยการเติมน้ำตาลทรายอีกเล็กน้อย สุดท้ายใส่เม็ดพริกไทยดำลงไป คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ผัดต่อไปเรื่อยๆ จนกระเทียมและกุ้งสุกพอดี แล้วทำการจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนู กุ้งทอดกระเทียมพริกไทย เมนูง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ หลังจากจบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ